จากทะเลสู่ป่าพี่น้อง อาหารทะเล นั่นก็คือปลาหมึก ว่าสิมาใส่แงบใส่รอบสิ่ง อยู่ในป่านี่เด้อครับพี่น้อง นี่ล่ะเบิ่งนี่บ่ได้มาโดนหรอกคายากเวียกยากงาน อื้อปลาบ่อนพี่น้อง อาหารทะเล สดๆ ซิมเดียโชว์ครับแล้วไม่นี่ย่างมาแล้วเด้อครับตรงนี้บ่ทันได้ย่าง <laughs> อืม รสชาติดี ก็สิมาใส่ แงบครับผม ใส่แงบเหยื่อปลาหมึก อาหารทะเลสดๆจากทะเลไม้ละสิบบาทพี่น้อง ทดลองเบิ่ง แต่ปลาหมึกแห้งยังใส่ ปลาใส่หยังปลาคอได้เนาะ เลยสิมาลองเบิ่งเหยื่อปลาหมึก หวานสิเข้าบ่เด้อพี่น้อง ไปเริ่มใส่กันเลยเด้อครับ พุ่นละเด้อครับพี่น้อง นั่นแหละปลาหมึก เหยื่อปลาหมึกผม หลังหนึ่งก็สิใส่อ้อมๆแถวนี้แหละเด้อครับพี่น้อง มันเป็นบึงเก่าบึงโบราณ โอ้เป็นตาหน่ายเด้อครับ นี่แหละ จากทะเลสู่ป่า เอาพี่น้องยามยามจะมาเบิ่งนำกันเด้อครับ กับวิถี Channel พรุ่งนี้เช้าครับผม พี่น้อง พวกของดี ตายโดนไปวุ้นี่ อู้จนอู้โดนล่ะ ถึกเบียดคือไดบุครับ เออ จนนอนจอ อือหือ เสียดาย ไปใส่เงียบต่อครับผม ไก่เบิดละเรียกอีกหลังหนึ่ง ไปสวัสดีครับพี่น้องครับได้เวลายาม แงบหมานเฮาเลยเด้อครับ ในป่านี่ล่ะ ไปเบิ่งน้ำกันครับสิได้บ่ ใส่เบ็ดเหยื่อปลาหมึกไว้พร้อมคันหนึ่ง บ่กระดุกกระดิกเลย บ่คือดอกพี่น้อง เหยื่อปลาหมึก เบ็ดผู้ใดมาใส่ไว้พี่น้อง ก็ต้องกายตัวนี้ก็สิติดเบ็ดแล้วครับ ติดเบ็ดแล้วก็บ่มีผู้มายาม นี่เบ็ดเพิ่น นี่เบ็ดเพิ่น บ่มายามเอา ตายเอดเลดเลย เสียดาย ตัวใหญ่ซะด้วย ก็เป็นการทดสอบนะพี่น้อง ทดลอง ของทะเลมาดักกบ บ่คือดอก หกเป็นตะนายเลยครับ บ่เข้า บ่เข้าดอก เออ อะไรวะ เดี๋ยวหมดเขาไปเอาจากข้าวกันนะครับพุ่นละ ให้หัน นะครับ ก็ได้ พี่น้องบริเวณที่ใส่เป็นบึงขนาด ใหญ่เด้อครับกว้างใหญ่ ไพศาลอยู่เด้บึงนี่ บึงโบราณบึงเก่า หลังสุดท้ายพี่น้อง บ่มีปฏิกิริยาอิหยัง ใต้กอไผ่อย่างดี กะ โอเคครับพี่น้อง ใส่เหยื่ออันนี้ ปลาหมึกสด อาหารทะเล สู่ป่าบ่มีปฏิกิริยาอิหยังหรือว่ามันบ่มีกบก็บ่ฮู้คือกันครับ น้ำกุดน้ำบึงใหญ่จั่งซี้ มันกะเคิ้นหยังล่ะ สถานที่มันกว้างโพด คิดว่าเดะนี่ เดี๋ยวมื้อรุ่นสิไปลองนำ สระน้ำคลองที่มันเป็นตามี กบดอกพี่น้อง นี่ล่ะ แงบหกหลังบ่ได้จักหลัง แต่ก็สิลงให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่เด้อครับ ก็เป็นการทดลองนั่นล่ะ โอเคครับผม สวัสดีครับกับ วิถี Channel